มาที่สามแยกนะครับรับอะไร
ไม่ไปอยู่กับพี่ปามา
สวัสดีครับ
หยิบมาได้นะครับ
มาดูเบื้องหลังลุงพลไลฟ์นะครับ เบื้องหลังลุงพลไลฟ์
สวัสดีครับมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณ
มามามาครับ
ลุงพลคุยกับ FC นะครับ
มากนะครับขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวเราพูดอะไร
สวัสดีจ้าลุงป้าจากนครปฐมสวัสดีครับ ผม สวัสดีครับ
เบื้องหลังลุงพลป้าแตน
เราต้องนั่งฝั่งเดียวกันจะได้มองเห็น
กำลังไลฟ์นะครับ
ป้ากินเยอะนะครับก็กินแค่อิ่มนะครับ
อะไร
ลุงไม่ได้กินอะไรเยอะนะครับ
โบกมึงโบกไม้ทำไม
ดูครับยาวๆไปเลยนะครับเบื้องหลังลุงพลป้าแตนกำลังคุยกับ
เชอรี่ หอยเชอรี่ก็กำลังไปหาอยู่
FC
สวัสดีค่ะลุงป้าแสนจากเยอรมันครับสวัสดี
ไม่มีอะไรครับไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ เปล่าเปล่า
นั่งฝั่งเดียวกันจะได้มองเห็นกัน
ครับ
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 จากเยอรมันนะครับ
ครับคนแรกครับเออแฟนคลับ
ขอบคุณ FC จากเยอรมัน
นั่งไม่เห็นนะค่ะป้า
เปิดคณะตลก
นะครับที่ทักเข้ามานะครับ
สี่สหายสี่เกลอ
ป้านั่ง ป้านั่งนู่นเปล่า
กินกันเถอะค่ะโทร
ชิดยังอยู่
อุ้ย
ตามแล้วมาไม่มาก็
กับปูพองค่ะโอเคครับ
หรือไปนั่งไลฟ์เฉย
ไม่เห็นเหมือนกันเนาะ
ไม่เป็นไรครับที่บ้าน
มีแม่เว้ยเนาะ
หันหันไปอีก
เจ้าบอกทึกใจค่อยครับ
ที่บ้านก็โอเคนะครับ
อ่าโอเคโอเคนี่นั่งอย่างนี้มองเห็น
พวกน้ำแล้วกับบ่มาเฮ็ดจังไดครับมันสิได้ไปนํ
ก็มีกับข้าวให้ทานนะครับ
ยังไม่ล็อกไป
มาทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้
อยู่ที่บ้านนะครับ
ล็อกไปก่อน
ครับ
รักลุงป้ามาก ๆ จากกทมนะขอบคุณมากนะครับลูกลุงจิมมี่มากับลุงจิมมี่สองคนใช่ครับเห็นลุงจิมมี่บอกว่า
ยิ่งพูดเก่งแม่นนะครับทำงาน ทำงานแล้วก็ต้องกินแม่นครับผมนี่ก็ยัง
อ่ะหมุนยังไงถึงจะเข้าไง
จะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สั่งนะครับตอนนี้ก็นั่งรอเพื่อน
มาฝากให้คุณอุริยะดูนะครับว่า
ก็ยังไม่ได้สั่งไงแค่แค่ถุง
จะสามารถผลัก
เข้าไหม
รอเพื่อน
ดันเป็น
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เนี่ย
ดารา
หมุน
นั่น
ได้ไหม
หมุนเมื่อ
นั่นนั่นเตรียมตัว
นะครับ
กี้หมุนผิดทาง
ว่าเตรียมตัวว่าจะมากี่คนเราจะได้สั่งพร้อมกัน
ครับ
อืม
นี่นั่งคุยได้แล้ว
น้องชิดมอไซค์มาไม่ได้อันตรายค่ะอ๋อครับผม
ยังไม่ได้สั่งอะไรเลยครับ
ของผ้าค่ะของผ้า
ครับ
เอาไม่มากับพี่เสกค่ะ เพราะว่าพี่เสกจะแกกำลังจะออกมา
อะไร อ๋อกับพี่เสกเหรอ
พี่เสกถึงแล้ว
เสกถึงไหน
นี่ไงพี่พี่กับพี่นักข่าวมาแล้ว
ถึงเลยเหรอ
นักข่าวมาแล้วน่ะ
นี่พี่
ส่ง
นัก
น่ะ
รอยยิ้มลุงป้าค่ะ
ข่าวมาแล้วเนี่ย
นักข่าวก็ต้องมีคนมาแล้วนะ
เออเดี๋ยวก็กลับไปรับอีกเดี๋ยวก็กลับไปรับอีก
ครับขอบคุณมากนะครับ
เออไม่ต้องกลัวพี่เสกเราใจปั้มอยู่แล้วเอารถพี่ไปเลยก็ได้นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปรับให้ก็ได้เนี่ย
เออไม่ยากอะไร
เนี่ยเต่างอยสิบกว่า
รถมีเยอะแยะ
สวัสดีครับ
กิโลเนี่ย
แป๊บเดียว
นี่แหละครับก็บอกแล้วครับบอกทุกช่องครับ
ส่งกำลังใจทุกๆภารกิจนะคะขอบคุณมากค่ะ
บอกทุกช่องแล้วบอกทุกช่องครับไม่ต้องห่วง
สวัสดีค่ะ
ที่โน่นหนาวหรือยังหนาวแล้ว
กัปตันก็มาแล้ว
มาแล้วกับตันก็มาแล้วครับนี่มาหมดแล้วนี่
นะครับที่นี่หนาวแล้วนะครับอากาศเริ่มเย็นลงทุกวันทุกวันนะครับ
ครับบอกทุกช่องครับไม่ได้
พี่คะเอา
ก็
น้ำโค้กให้หน่อย
ลำเอียงไม่ได้อะไรทุกช่องเลยครับบอกทุกช่องครับเพื่อนพูดด้วยกันนี่แหละครับ
ชาวบ้านก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันนะครับเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ
ไม่ต้องดราม่าเด้อครับ
สวัสดีจ้าจากกรุงเทพเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
รักกันเป็นพี่เป็นน้องทุกช่องเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับ คุณคนึงธรรมหันษานะครับขอบคุณมากนะครับ
ไปด้วยกันก็อะไรด้วยกันทุกช่อง